สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook
สวัสดีครับ พบกับรายการ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้อยู่กับผมนัท Mstery ครับ ผมมาแกะกล่องเป็นคนเดียวนะครับ วันนี้ กล่องที่ผมจะแกะเนี่ยก็เป็นกล่องของ mouse ครับ เป็น mouse gaming นะครับจากทาง CoolerMaster นะครับภายใต้แบรนด์อย่าง CM Storm ในรุ่น Recon นะครับ ตัว mouse จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ mouse ตัวนี้นะครับออย่าง CM Storm แล้วก็ชื่อรุ่นของเขา Recon นะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวเลข แปดร้อย ถึง สี่พัน ดี พี ไอ ตัวนี้ก็หมายความว่าเจ้า mouse ตัวนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ แปดร้อย ดี พี ไอ ไปจนถึง สี่พัน ดี พี ไอ เลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะบอกฟีเจอร์เด็ดๆของเจ้า mouse ตัวนี้นะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยเขาจะบอกว่า High Performance Avago Sensor นะครับ ก็คือเซนเซอร์จะมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับ mouse ตัวนี้ อันต่อมาก็จะเป็น Grip Coated Ambidextrous Body ก็คือการ มีการเคลือบตัว body นะครับ เคลือบ สอง ชั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวเนื้อ body จะเป็นยังไงนะครับ อันต่อมาก็จะเป็น onboard memory นะครับ ห้า โปรไฟล์หรือ สามสิบหก macro ก็ตัวนี้สามารถเซตโปรไฟล์ได้ ห้า โปรไฟล์รวมไปถึงได้ถึง สามสิบหก macro ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น multi color mouse wheel เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับว่าเจ้า mouse ตัวนี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ แกะออกมาแล้วอ่า นี่นะครับ ด้านล่างก็จะมีคู่มือนะครับหรือ Quick Start Guide ของ mouse ตัวนี้นะครับ จะบอกถึงฟีเจอร์ต่างๆ การใช้งานต่างๆนะครับ อ่านี่ตัว mouse ครับ เจอแล้ว นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตัว mouse นะครับ ก็มาดูในส่วนของการดีไซน์กันบ้างนะครับ ดีไซน์ก็จะมาแบบเรียบๆนะฮะนี่นะครับ มีสองสีตัดกันก็คือสีเทาเข้มๆนะครับ กับสีดำนะครับดำด้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อที่เป็นพลาสติกนะฮะอ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็นการเคลือบเหมือนกับยางอ่อนๆนะครับ เพื่อความ ความหนึบในการใช้งานนะครับ นี่เหมือนที่ฟีเจอร์เขาบอกนะครับ มีการเคลือบสองชั้นนะฮะ สำหรับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้ของ CM Storm นะครับ ซึ่งจะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยบริเวณนี้ซึ่งจะมี สาม สีด้วยกันนะครับสามารถปรับได้ตั้งแต่ค่า ดี พี ไอ แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ สามพันสองร้อย แล้วก็ สี่พัน นะครับซึ่งสีของ แอล อี ดี ก็จะเปลี่ยนไปตามค่า ดี พี ไอ ต่างๆนะครับสำหรับด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มมาให้ใช้งานกันสองปุ่มซึ่งจะเป็นปุ่มค่าพื้นฐานก็จะเป็น back กับ forward นะครับซึ่งจะอยู่ด้านขวานะฮะด้านซ้ายก็มีมาเหมือนกันนะครับสองปุ่มเหมือนกันก็จะเป็น back กับ forward เหมือนกันนะครับตรงนี้ ซึ่ง ไม่เป็นปัญหาสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับสามารถใช้งานได้ทั้งสองฝั่งทั้งมือขวาและก็มือซ้ายแล้วก็การออกแบบซึ่งออกแบบมาเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับเรามาดูกันที่ mouse feet กันบ้างนะครับ mouse feet ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกชั้นดีนะครับเขาเรียกว่า Ultra Swift Teflon นะฮะเป็นค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ บริเวณเซ็นเซอร์นะครับเขาก็บอกมาว่าเซ็นเซอร์ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงนะครับสามารถรองรับค่า ดี พี ไอ ได้ถึง สี่พัน ดี พี ไอ เลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของสายกันบ้าง ตัวสายเนี่ยจะมีความยาวอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับเป็นสายแบบธรรมดาไม่ได้เป็นสายถักแต่อย่างใดนะครับ ตรงบริเวณหัวหรือพอร์ตเชื่อมต่อของมันนะครับก็จะใช้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับเคลือบทองมาให้ด้วยนะฮะ ส่วนถัดมาอีกหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโช้คกันน้อยน้อยกันโช้คโช้คกันกวนหรือใครที่กวนๆหน่อยซื้ออันนี้ไปใช้ก็จะหายกวนเลยละครับ ครับก็ถือว่าเป็น mouse อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจของทาง CM Storm ตัวนี้นะครับในรุ่น Recon นะฮะก็ค่า ดี พี ไอ ต่างๆก็สามารถใช้ได้สูงสุดถึง สี่พัน ดี พี ไอ เลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงตัวฟังก์ชันต่างๆก็สามารถใช้งานง่ายไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นักนะครับปุ่มก็มีมาให้ครบครันใช้ได้ทั้งคนมือซ้ายแล้วก็มือขวาเพราะว่าออกแบบดีไซน์รูปทรงค่อนข้างที่จะรองรับคนถนัดซ้ายและถนัดขวานะครับก็นอกจากนี้นะฮะยังมีอุปกรณ์เสริมที่มีมาให้ใช้กับ mouse ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่ครับเป็น mouse bungee นะครับของทาง CM Storm เหมือนกันนะครับในรุ่น Scorpion mouse bungee นะครับเดี๋ยวตัว mouse bungee ตัวนี้จะใช้งานยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่านะครับนี่นะครับก็จะเป็น Scorpion mouse bungee นะครับนี่ตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับตัว mouse bungee ตัวนี้วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกล้วนๆเลยนะครับนี่ก็มีสามขานะครับขาดไปขาหนึ่งถ้ามีขาหนึ่งก็ก็แจกไพ่เลยแหละครับนะครับ ตรงกลางนะฮะก็จะมีโลโก้ของ CM Storm ติดอยู่นะฮะ นะครับส่วนอีกตัวที่เอาไว้จับสายของ mouse นะครับจะเป็นยางนะครับเพื่อการยืดหยุ่นเวลาเราใช้งานกับ ตัว mouse นะฮะนี่ครับนี่รูปทรงก็จะอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นยางวิธีการใช้นะครับก็ไม่ยากนะครับแค่หยิบสายของ mouse นะฮะมาใส่ตรงร่องตัวจับสายนะครับนี่ครับ อ่านะครับแค่นี้ไม่ยาก เวลาเราโยก mouse นะครับโยกซ้ายโยกขวาตัว mouse บันจี้นี้ก็จะทำหน้าที่จัดสายไว้นะฮะนี่ครับ จะไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้ mouse นะครับตัวที่เป็นยางตรงนี้นะครับก็สามารถยืดหยุ่นได้นะฮะนี่ครับ อ่า นะครับ ครับก็ CM Storm Recon แล้วก็ CM Storm Scorpion Mouse Bungee ตัวนี้นะครับใครที่ชอบอุปกรณ์ Gaming Gear ที่ดูสวยงามเก๋ไก๋สไลเดอร์อย่างนี้นะครับก็ไปหาอุดหนุนกันได้นะครับตัวนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ CoolerMaster ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าสองตัวนี้มาให้เราได้ unbox หรือแกะกล่องให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ